โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Marvel New Journey นะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Wanda หรือ Scarlet Witch ร่าง MOM งั้นคนที่ไปหาจะไม่ใช่ Wanda จะเป็น Scarlet Witch
You have exhausted my patience. This is the being reasonable.
ลักษณะตัวก็จะเป็นอย่างนี้เลยสวยมากทำโมเดลสวยมากเลยทุกคน แบบดูดิดูแต่แบบดูรายละเอียดสิ วันด้าก็จะมีร่างสองนั่นนะ อันนี้วันด้า อันนี้วันด้าแม็กซิมอฟ อะไรนะร่าง838
You have exhausted my patience.
ร่างนี้ไป สู้กับอันนั้นปะ
This is the being reasonable.
ไปสู้กับอะไรนะอีหุ่นยนต์แล้วมันเลยพวกน้ำมันมันกระเด็นใส่ก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกคน
You have exhausted my patience. You have exhausted my patience.
โอเค
This is
งั้นเรามาเริ่มกันเลย
reasonable.
เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวนะ รีวิววันด้าเริ่มเลย โอเคทุกคน skill วันด้าอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการรีวิว เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ skill ค่อนข้างเยอะและซับซ้อนมากการใช้ skill แต่ละ skill นะ โอเค เราจะมาลอง skill แรกก่อนเลย skill แรกนะก็คือ skill Q นะ วันนี้เรามากับน้องบันนี่ skill Q จะเป็นการสร้างเกราะป้องกันแบบ ยังไงอะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะทุกคน ดูดิออกแบบทำนองไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงแบบการแบบว่าแบบพวกความหนาของเกราะอย่างเงี้ย บอกเลยหนามาก สิเอาจริงๆนะคือเมื่อกี้นี้ไม่ได้พูดถึงแบบเกาะความหนาเกาะนะ พูดถึงสีว่าสีมันไม่ค่อยหนาและสีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่อะทุกคนมันดูอ่อนๆเนาะแต่ความหนานะเกาะนี้คือหนามาก ต่อไปจะเป็น skill X หรือ skill ลากไปให้ skill ลากไปกินในน้ำเราจะให้ดูกันเลย skill นี้มันแนะนำเลยนะทุกคนลากไม่หักคอ ก็จะตายอย่างนี้นะทุกคนทีเดียวตายเลยนะ แต่จะเป็น skill ที่ cooldown ค่อนข้างนานมาก ของตัววานด้านะ เพราะว่าตัววานด้าส่วนมาก skill พวกเนี้ยมันเป็นแบบยังไง skill แบบทีเดียวกะเอาตายเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอน้องบันนี่ก่อนเนาะส่วนการบินพวกการบินก็จะเป็นแบบบินเร็วมาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการบินให้โมนิก้าเพราะโมนิก้าบินเร็วกว่านี้ ตามไม่ทันเลย ดูทุกคนดูแสงเอฟเฟกต์นะเห็นปะ มันแสงเอฟเฟกต์เวลาบินก็จะเป็นทำนองนี้นะ ตาก็จะแบบเรืองแสงเอฟเฟกต์ก็จะมีแบบยังไงอะเนี่ยมีแสงสีแดงๆตามเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย skill ต่อไปจะเป็น skill C อะทุกคน โอ๊ยไม่สิ skill C เราเก็บไว้ก่อนว่า skill C มันน่าจะใช้กับตัว T นะหรือว่า skill T นั่นเอง ต่อไปเราจะใช้ skill R ก่อนนะทุกคน skill R จะเป็นการยกนะ ยกแบบนี้เลยมันตัวพวกจีนวันด้าอะไรอย่างนี้เลย ยกปกติ เป็นการยกปกติเลยแทบทุกตัวแทบจะมี ส่วน skill ต่อไปจะเป็น skill Z skill นี้จะเป็นการยกนะเมื่อในซีรีส์เลย เพราะว่าเขาทำเอามาแบบคล้ายๆแบบว่าในซีรีส์ในหนังเลยนะ แบบตอนที่ไปยกสี่คนนั้นนะ ยกแล้วก็แบบปล่อยลงมาเลย ต่อไปจะเป็น skill ปกติหรือว่าเป็น skill E นั่นเองจะเป็น skill การปล่อยพลังนะ การปล่อยพลังอย่างนี้เลย เราสามารถเลื่อนได้เลื่อนเมาส์ตามได้ นี่อย่างนี้ ส่วน skill ต่อไปจะเป็น skill F หรือ skill ฝนดาวตก ถ้าเราแบบยืนนิ่งๆแล้วใช้มันจะธรรมดาไปต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ วันนี้เอาก็ออก ส่วนถ้าลงก็เหมือนในหนังเลยนะ ถ้าลงเหมือนในหนังเลย แบบยังไงอะลงแบบแรงๆบึ้มมาเลยนะ ทำสวยมากทุกคน เวลาอีน่าอะไรนะอีนี่มันบินมาแล้วบินมาแล้ว skill ต่อไปจะเป็น skill T นะทุกคน skill T skill นี้มันแบบว่าจะเรียก Dark Hole ออกมานะทุกคน นี่ skill นี้จะเป็นการเรียก Dark Hole ออกมา และเราก็สามารถทำการนั่งสิงฝันได้โดยการกด skill C เป็นไงล่ะ ทำการ warp ไปเลย สิ่งฝันไง หมุนสิ่งฝันไง นี่ การสิ่งฝันแล้วก็จะกลับมาแบบมาเป็นร่างไงอะร่างที่แบบวันด้าแม็กซิมอฟ838นะทุกคน เป็นร่างที่แบบว่า ร่างนี้บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ใช่ ร่างนี้บรรลุธรรมแล้ว หรือว่าบรรลุพลังนั่นเอง ส่วนพลังก็เหมือนกับอันนั้นเลย พลังก็เหมือนกับร่างแรกเลยเรียกว่าร่างวันด้า Scarlet Witch นั่นเองนะทุกคน ร่าง MOM อะ เหมือนกันเลย skill กดเกาะแล้วก็ลากไม่หักคอ แล้วก็ยก แล้วก็ยกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ skill ตีปกติ แล้วก็ skill ฝนดาวตก ใช่ skill ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน และตรงนี้สีฟ้าๆตรงนี้นั่นเอง ที่ฟ้าๆตรงนี้จะเป็นการแบบว่าแบบ ถ้าเรากดอ่ะ เราจะกลับไปที่ร่างเดิมเหมือนทุกคน สีฟ้าๆตรงนี้ ถ้าเรากดเราจะกลับไปที่ร่างเดิมอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหมอ่ะ เราต้องเปิด Dark Hole ก่อนปะ
ใช่
อุ๊ยอะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้นี้เราอะไรนะเปิด Dark Hole ในการกดตัว T ใช่ไหมแล้วเราก็ทำการกดเอาเมาส์เนี่ยไปจิ้มตรงรูปสัญลักษณ์ปีศาจใช่ปะมันก็สามารถอะไรนะสิ่งฝันกับแบบมันอยู่ในร่างปีศาจได้ร่างปีศาจก็มีลักษณะประมาณนี้เลยนะนี่ตาจะเป็นอย่างนี้เลยก็จะมีแบบนวดออกมาตรงขามันขามาเลยแล้วก็จะเป็นนี่นวดเข้ามาเป็นลักษณะอย่างนี้ skill มันก็จะมี skill ดังนี้นั่นก็คือ skill Q skill Q จะเป็นการทุบส่วน skill X จะเป็นการแบบว่า ก็จะเป็นการทุบเหมือนกัน เราจะให้ไปดูร่างของเราอ่ะทุกคน ร่างของเราที่ตอนนี้กำลังนั้นอยู่เข้าสู่ภาวะสิ่งฝันอยู่ นี่ โอ้ย แล้วกลับไปที่ร่างเดิมกันเถอะ โอเคทุกคนก็จะพอรู้จักกับ skill ของ Scarlet Witch ไปคร่าวๆแล้วแต่ยังมีอีกยังไม่หมด ยังไม่หมดใครว่าหมดแล้วยังไม่หมดตัวนี้ ต้องแพงแล้วก็ต้องโกงด้วย อ้าวบันนี้ปล่อยกู เดี๋ยวเมื่อกี้นี้กำลังนั้นเลยอะอะไรปิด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 เลยอะ มั่นเหรอ ขออนุญาตฆ่าน้องบันนี้ก่อนเลยคนแรก อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวก็กลับไม่ได้อีกอะ
กลับได้ นี่ทุกคน skill นี้จะเป็นแบบทำนองแบบยังไงอะเป็นหน่วยรบนาตาชาอย่างเงี้ยคอยแบบสอดแนม ให้บันนี้ก่อนนะมันอยู่ไหนบันนี้แอบไปนะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว คือว่ากูคงไม่ต้องส่องแล้วล่ะเพราะว่ามันทำขนาดนี้ละ และอันนี้คืออะไรอะ
อะไร
เรียกดาร์คโฮกลับคืนมาได้ไอ อันที่สามมันบันนี้
พี่อันที่สาม
นี่ไง ทุกคน3อันนี้เราได้ทดลองไปเรียบร้อยกับ skill วันด้าทั้งหมดนะทุกคน skill วันด้าปกติก็ทดลองไปแล้วส่วน skill วันด้าที่เป็นของอันที่เป็น skill พิเศษ3 skill ก็เราก็ทดลองไปแล้ว skill นี้จะเป็นแบบหน่วยสอดแนมอย่างเงี้ยรับบทเป็นนาตาชาไง skill นี้จะแบบทำการสิ่งฝันไปอยู่ในร่างของปีศาจ skill นี้จะเป็นการแบบยังไงในหนังปะที่มันไปสะกดจิตผู้ชายบอกว่า run อย่างเงี้ย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ทุกคนดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะสร้างช่องใหม่แล้วนะ ว่าอีเมลเก่าถูกลบ
อันนี้
ฝากไปติดตามกันด้วย
ฝากช่องน้องวันนี้เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่แท็กให้ เหยื่อรายต่อไปของเรา ไม่สิเหยื่อรายแรกเพราะว่าอันนี้เราเล่นอันนี้เราไม่ได้เล่นแบบสร้างห้องนะทุกคนเราเล่นแบบว่าแบบเล่นแบบโหมดปกติเลยเพราะว่าเราจะมาใช้ skill ให้ทุกคนได้ดูกันว่า skill ของวันด้าเป็นยังไงบ้าง skill โคตรเทพเลยอะ เออทุ่ม อ้าว ความรู้สึกช้าแน่ๆเลยอีเนี่ย มานี่
ไป
เออ
โอมี
เออ ขีดหนึ่ง อันนี้ใครอันนี้บันนี่ปะ อันนี้ไม่ใช่ไม่
ใช่
อันนี้ไม่ใช่บันนี่ไงก็ขอค่าเลยด้วยกัน โอ้โดนจับโดนวันด้าล่างเอ็นเกนจับ โอ้ no เวลาเล่นร่างนี้ห้ามเรียกว่าวันด้าปกติทุกคนเราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องเรียกว่า Scarlet Witch ร่างมัมเรียกให้เต็มยศ ใช่เพราะว่าเป็นคนมียศพระศักดิ์
Scarlet Witch Multiverse
เออ อุ๊ยไปไหนจะไปไหน มานี่ เจอเลย
ใช้ skill F พังเกาะแล้วก็ใช้ skill E อีกทีหนึ่งเกาะจะแตกนะพี่ภูมิบอกไว้
ฮะ
skill F ทีหนึ่งแล้วก็ skill ไอ้นั่น skill E ทีหนึ่งเกาะน่าจะแตกเลย
ใช่
เกือบตายโอ๊ย ไม่ต้องแล้วพี่
ตามหาน้องบันนี่ปฏิบัติ
หนูรอดมาได้
แป๊บนึง นั่นไงเจอแล้ว บินไวเวอร์เอ็
โอ้โห
น
พี่แน่ใจนะว่านั่นใช่หนูอันนี้ไงเจอแล้วเอาหนูไปด้วยมา
ใช่
เออเออเออ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง นี่พิจารการอินนี่พิจารการก่อน นี่พิจารการอีนั้น
ขอ ปึ้ม
เออเอามันเอามันเอามัน
ปึ้มโอ้ย
มานี่
โอ้ย
โอ้น่าสงสาร
พี่ภูมิเปิดเกาะแล้วสู้
เออ นี่เออ
ไม่นะพี่ภูมิ
วันนี้พี่มาหานะแป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันออกแมปไปเลยอ่ะ มันรีสิใช่มันรี ตายมันตายแล้ว
ไม่มันออกแมปไปแล้วพี่
อ้าว น่าสงสารเหลือเกินทุกคนอันนี้คือเราไม่ได้มาเล่นตัวโกงเพื่อจะแบบว่าเพื่อจะมาแกล้งคนอื่นนะอันนี้คือการรีวิวไปในตัวนะคะว่าเราจะรีวิวให้แบบว่าถ้าเล่นแบบปกติมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองใช้ skill สะกดจิตกันเถอะ ไปหาคนที่อยู่ในแฮงกันว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้ยบันนี้
โอ้ย skill แรงมากเลยอะ damage ตั้ง50
อุ๊ยเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างเงี้ย ฮะ อ่ะ <laughs> ราน ทุกคนเราทำการเต้นแล้วก็เปิด dark hole ไปด้วยนะ อันนี้คือเราจะจบคลิปนะทุกคน โอเค ก็จบไปแล้วกับการรีวิวแล้วก็การเล่นตัวละครวานด้าหรือ Scarlet Witch ร่าง MOM นั่นเอง อะไรที่เหนื่อยมากเพราะว่า skill นางเยอะมาก ใช่ แบบว่า โอ้ my god เหนื่อยจริงๆ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอแน่
บ๊ายบายจ้า